วันนี้มา unbox มือถือในตำนานอีกรุ่นหนึ่งครับ ใครเป็น fanboy อารยธรรม Walkman ถูกใจแน่นอน ด้วยสีที่โดดเด่นและเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆ อุปกรณ์ในกล่องครบมากๆเลยครับ นี่มีซีดีด้วยเอาไว้ลงโปรแกรมนะ สภาพใหม่ๆเฟี้ยวๆเลยเนี่ยทุกคน ซองคู่มือยังไม่ได้แกะเลยครับเนี่ยพลาสติกยังอยู่ดีดีๆมาเลยนี่เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะทุกคน พวกใบรับประกันนะครับ นี่ของสามารถ iMobile เนาะนี่ แล้วก็มีใบเสร็จด้วย ไปกันต่อกับอุปกรณ์ในกล่องครับ นี่ตัวเครื่องแล้วก็มีหน้ากากสีขาวนี่แท้ๆเดิมๆมาหนึ่งอัน สายชาร์จที่เป็นหัวแบบนี้ พวกคุณจำกันได้ไหมหัว Fastport หูฟังที่เสียงดีมากๆก็มานะ แล้วก็มีสายต่อคอมนะครับกับแบตเตอรี่แท้ๆเดิมๆมาเลยเนี่ย ไปดูตัวเครื่องกันบ้างดีกว่า สีส้มมันช่างจ้าซะเหลือเกิน รอบๆตัวเครื่องประมาณนี้ครับ อาจจะมองเหมือนตันๆนิดหน่อย แล้วเอกลักษณ์สำคัญของเขาคือการ swing phone แบบนี้ครับ นี่มันหมุนแบบนี้ได้โคตรเท่ทุกคน ใครเคยใช้นี่นำแฟชั่นสุดๆ สมัยนั้น ก็ unbox ให้ดูประมาณนี้กันก่อนนะครับ